เออครับ ฝั่งของทางด้านนางสนมาเป็นเมีย
เป็นไงล่ะฮะ
ไอ้หน่อย
เออ
เมื่อเช้านี้ คนที่เลี้ยงแดงน้อยเนี่ย ส่งจดหมายมาถึงกู บอกว่า ให้กูเนี่ยส่งเงินไปห้าพัน ตอนนี้แดงน้อยหลานชายกูเนี่ยป่วยเป็นโรคไข้เลือดออกว่ะ ลำพังตัวกูตอนนี้ไม่มีตังค์ติดตัวเลยสักบาท
เฮ้ยแล้วทำไงเนี่ย
จะไปกู้ไปยืมเขา ก็คงไม่ได้เพราะตอนนี้ชื่อกูเนี่ยมันเสียไปแล้ว
ก็นั่นเลยเพื่อนเฮ้ยห่วงหลานว่ะจะเป็นยังไง
จะปรึกษา ขอความช่วยเหลือแม่สน
เออ
ก็เกรงใจเพราะว่ากูก็รู้ว่าแม่สนเนี่ยเขาไม่ได้ชอบไม่ได้รักกูทุกอย่างมันเป็นเรื่องบังเอิญ
แม่ก็เป็นผัวเมียกันแล้วนะเพื่อจะให้ความช่วยเหลือกันได้ลองคุยดู แล้วเป็นไงบ้างชีวิตมึงเนี่ยตอนนี้ฮะเรื่องผัวเมียเนี่ย
อ๋อตอนนี้เหรอ
เออ
ตอนนี้แม่สนเขาก็ ตั้งท้องอ่อนๆแล้ว
พ่อ
กูก็เหลือเชื่อเหมือนกันนะไม่คิดเหมือนกันว่าแม่สนเขาจะตั้งท้อง
เออ ก็ดี
เหตุการณ์แบบนี้แต่ตั้งแต่ตั้งท้องเนี่ยนะไอ้หน่อย
เป็นไงเพื่อน
มึงรู้ไหม ชื่อกูเนี่ยนะแม่สนก็ตัดหัวตัดหางจะไม่มีดีเลย
ด่ามึงทั้งวันเลยว่างั้น
เอออย่างว่าแหละคนท้องไงอารมณ์มันก็จะแปรปรวนอย่างเงี้ยแหละ
เออ สู้เมียกูไม่ได้หรอกแม่ช้อยเนี่ย
แม่ช้อยทำไม
แม่ไม่ช้อยเนี่ยตั้งแต่กูได้เป็นเมียมานะอยู่กับกูมาไม่เคยด่ากูสักคำอ่ะ
โอ้โหแสดงว่าแม่ช้อยเนี่ย ดีนะให้เกียรติมึง
มันด่าแต่คนพ่อคนแม่กูอ่ะ ไม่เคยด่ากูหรอก
ก็ดีนะ ไม่เออไม่ด่า
ไหนด่ากูดีกว่า
<laughs>
มึงก็นี่เนาะ
เราก็ต้องเข้าใจไงผู้หญิงเป็นแบบนี้นะตอนไม่ท้องก็ก็แบบนี้อยู่แล้ว
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวดูก่อนว่าตื่นหรือยังเพราะว่า
อยู่เปล่า
ยิ่งท้องยิ่งตื่นสายแม่สนเนี่ย
รอ
แม่สน แม่สน แม่สนจ๋า
อะไร วะ เรียกอยู่ได้บอกจะนอน
เดี๋ยวกูนั่งนี่นะ นั่งนี่นะ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
โอ้ย
นั่งไหนนะ
เราพูดแบบนี้นั่นแหละ
อ๋อ โอ้ไม่คุณด้วย
คนจะหลับจะนอนหลับเรียกหลับเรียก
เนี่ยเขาเรียกว่าลูกหลง
เรียกอยู่ได้
ลูกหลง
อืมลูกหลง
ไป หลงมาเยอะเจ้ะ
อืม
โอ้ย
เนี่ยนะ
ดูเถอะแม่ ไปอยู่กับมันเนี่ยดูสิโอ้ยโตไปเยอะเลย ดูสิเข็มขัดสักเส้นมันจะซื้อให้หน่อยก็ไม่ได้
นั่นน่ะสิคะงกอะค่ะ
พี่ชอยมันดูสิกูยังงามเหมือนเก่าไหมวะ มึงจ้องอะไรกูนักหนา
มันก็เหมือนเก่าแล้วค่ะ
อืมแล้วมึงจะจ้องกูทำไมอีเวน
จะท้องไส้อีกนิดจะเป็นไงวะเนี่ย
โอ้ย นี่แหละ
แม่
ค่อยเดินนะคะ
นี่ เดี๋ยวดูวันคลอดนะ
ทำไมวะ
หมอต้องให้เลือกนะว่าจะเอาลูกหรือเอาแม่ไว้
มันก็รอดทั้งคู่แหละแต่มึงดู
กูต้องได้อย่างเสียอย่างวะ
ไม่เป็นไรไม่มีอะไรหรอกนี่แต่มึงดูนะถ้าลูกมึงออกมานะลูกมึงจะเป็นอย่างเงี้ย
แต่พอคุณ มันแช่งฉันยังไงนะแม่นะ ขอให้มันลูกมันออกมาเออเหมือนมันเจียว
ไม่มีหรอก
เดี๋ยวระวังได้เมียแก่
ไป
ระวังระวัง
มึงดูผัวกูพูดสิ จริงๆแล้วมีเมียแก่นะมึงต้องเอาใจกูนะมดลูกกูยังไม่หลับเนี่ย
นะ
ยังไม่หลับมึงได้บุญเท่าไหร่แล้ว
โอ้โหไม่คุณเลย
นี่ไงกำลังมาเอาใจอยู่นี่ไงแม่สน
นั่นแหละ
แม่สนค่อยๆเดิน
นี่
แม่สน
เป็นไงสีปากกับเปลือกมังคุด
แม่สน ฟังพี่ก่อน
ตัวตนมึงจริงๆเลยนะเนี่ยไอ้แบงค์
ได้พ่อมา
ไงเล่า แล้วทานมาถูกได้ร้อน
ท้องกี่เดือนแล้วจ๊ะ
ไม่รู้นับไม่ทัน
โอ้
เจ็ดเดือน
สามเดือนแล้ว
สามเดือนช้อย
นี่ไงสามเดือน
ฮะ
แล้วมึงไม่ท้องกับเขาบ้างไง
เอาของที่
ไหนแล้วมึงท้องกูเห็นแฟบอยู่เนี่ย
อืมกูฝากเขาเรื่องที่กุศลนั่นเดี๋ยวกูค่อยไปเอาตอนเขาออกมา
ที่ผมเห็นมีไหลไปฝากเขา
อยู่เอง
ฝากก็ได้ด้วยเหรอ
มึงทำเป็นฝากธนาคารใช่ไหม
เอาเดี๋ยวก็ทีเดียวไงเสียทีเดียว
อ๋อ มึงจะลูกอะไรนักหนาแล้วเนี่ย
พูดเพราะๆหน่อยสิ
แม่กูพูดได้แค่นี้แหละมาประหลออะไรนักหนาเพราะ
ร้องไส้ เดี๋ยวลูกก็ติดนิสัยแม่สนไปหรอก
ติดก็ติดไปเถอะกูเนี่ยนะความบ้ากูอะ ลมดีกูก็เรียกพ่อกูก็เรียกพ่อ เวลาลมกูไม่ดีกูเรียกไอ้สอนก็เลย ความบ้าของกูอะ
นี่ตอนนี้ก็เป็นแม่คนแล้วนะหัดพยายามควบคุมอารมณ์ซะบ้างนะจะพูดจาอะไรนะฉันรู้ ว่าแม่สนน่ะไม่ได้รักฉันหรอกมันก็เป็นเรื่องบังเอิญและบังเอิญที่แม่สนตั้งท้องด้วย ก็เห็นใจอ่ะเพราะว่าแม่สนก็มาอยู่กับฉันได้ สามเดือนแล้วมาอยู่ได้นานแล้วด้วยก็ ฉันก็ สงสารแม่สนเลยนะ ว่าจะปล่อยให้แม่สนกลับไปหาผัวแม่สนน่ะ
จริงเหรอจ๊ะพี่
อยู่กันมาตั้งนาน พูดเพราะๆสักคำน่ะไม่ค่อยมีหรอกแหมพอวันนี้ จะปล่อยให้กลับไปหาผัวเก่านะ แหมจริงเหรอจ๊ะพี่อย่างนั้นอย่างนี้ เดี๋ยวหลังแหวนเลย
โหดซะด้วย
ไม่ทำหรอกไม่ทำหรอกนะ
ให้ไปจริงๆนะจ๊ะ
ฉันให้ไปจริงๆฉันไม่โกหกแม่สนหรอก
ปล่อยกลับบ้าน
ตัวเองใจดีใจดีหนวดยาว
นี่แหละก็พูดให้มันเพราะๆแบบนี้สิ
จ้า
นะแล้วก็เดี๋ยวไปวันนี้เลยแล้วก็ดูแลลูกดีๆอยู่ที่นี่แล้วมันลำบากไปอยู่ในที่ที่สบายลูกเราก็จะได้สบายไปด้วย
อ๋อจ้า จ้า จ้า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 
นะไปจ้ะเดินดีๆเดินดีๆแล้ว
ไปนะอีโชย
คิดถึงกันบ้างล่ะ
อีโชยไปนะ
ไม่มีนะ
กูไปละชิบหาย
แม่สน แววแวว
คุณสน
ตามไปเตะซ้ำนะ
โอ้โหคุณสนนี่ปากหนักอีกแล้วเนี่ย
ปากหนักอะไรแล้วปากเบาสิ เวร ปากหนักเขาไม่พูดสิ
เอ้าแล้วถ้าไม่พูดจะหาไหมล่ะแก
จะหลุดตูดอยู่แล้ วปากมันเคยอะแม่
สายันไหม
แวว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 
โดนกระมังกู
ก็กูไม่พูดจะหาไหม
ไม่ต้องกลัวหรอกนะที่ฉันพาเรียกเธอมาเนี่ยฉันไม่ทำอะไรเธอหรอก
จ้า
ฉันรู้นะ
จ้า
แค่ว่าจะฝากธุระ
กินตัง
กับแม่สนสักหน่อย
ได้จ้าได้จ้า
แม่สนรู้จัก จำเนียนใช่ไหม
จ้าจ้าอ๋ออีเนียนอ่ะอ่ะอ่ะ
อาค่ะ
น้องเนียนนะจ๊ะ
ฝากไปบอกจำเนียนให้หน่อย ว่าแรมสิบค่ำเวลาสี่ทุ่ม ให้จำเนียนเนี่ยออกมารอที่ศาลาท่าน้ำเพราะว่า พี่บุญหนักเนี่ยอยากจะไปหาแม่จำเนียนเขาสักหน่อย
โอ้ได้จ้ะได้จ้ะได้
แรมสี่ค่ำสี่ทุ่มนะและก็อีกเรื่องหนึ่ง
จ้ะ จ้ะ
อยากจะฝากแม่สนต้องจำไว้ให้ขึ้นใจเลย
นะ อย่าลืมพี่นะ
นะ เดี๋ยวสั่งเสียเมียหวานๆซะหน่อย
ไม่ฝากเลยเหรอฝากตังค์ไว้กูใช้ก็ได้
ก่อนที่
ปากนี้น่าเลยรำคาญ
บุญ หนัก
อุ้ยฉันกลับไปบ้านแล้วกลับไปแล้วจ้างก็ไม่กลับมาหามันแล้วโอ้ยเฮงสวย
จะจากเมี ย
อุ้ยอยู่ที่เนี่ยมันลำบากจะตายไปแม่ฉันกลับไปบ้านผัวฉันไม่ไรนะฉันอยู่นี่อิ่มอิ่มนอนหลับฉันสบายดูผมเข้าก็ไม่ต้องทอง
ขอสั่งเสี ย อ้าว
ไอ้นี่ก็ตบไปขยงมือเลย แล้วมึงนี่ขยันเล่นตูดเล่นก้น
สนพูดไม่มีช่องไฟเลยอ่ะ
ยังไงคะ
จ๋า
ฟังหัวก่อนสิพูดอยู่คนเดียวเลย
อ๋อ
เออ
นี่หนูพูดในใจนะเนี่ยหนูนึกในใจ
อย่าไม่ให้ไปเลยนะ
อ๋อจะจะจะไม่พูดเลยจะไม่พูดเลยพูด
ก่อนที่บุญหนักจะจากเมีย ขอสั่งเสีย เมียอีกซ้ำให้น้อง จงจำใส่ใจ มีความหมายมองมน
บ้านหลวงเก็บแล้ว
วันใด ที่ลูก
อย่าเล่นแม่
ในท้อง
เขากลับบ้านแล้ว
ได้เกิดมามองดู โลก จงชุบเลี้ยง อุปโลก อย่าให้เศร้าโศก นะแม่สน
หัวเราะ
อย่าบอกให้ลูกมันรู้เช่น ว่าพ่อ มันเป็น คุณโจร
ไปแล้ว
รู้หรือเปล่า เออ เลี้ยงดูดีๆนะจ๊ะแม่สน บ๊ายบายจ้ะ คิดถึงกันมากล่ะ
สอนฟังแสดงต่อกลับไปนะแล้วไปหาประสบการณ์มาใหม่ เราจะ
พี่พี่ปล่อยฉันไปใช่ไหม
จ้า
เออฉันเออ
รักนะ
ไปแล้วไอ้เหี้ย
ไหน